ครับสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับปีศูนย์ในช่องแงวมาปั่นนะครับทุกคนก็ วันนี้มาเจอกับเกม Wild Bandito นะครับก็เดี๋ยวประมาณหลังสงกรานต์นะครับเดี๋ยวผมจะจัดเกมใหม่ของค่าย พี จี นะคือการ์ดเกมสงกรานต์นะครับทุกคนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็ขอโทษนะครับที่เมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปนะผมก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนเออติดปัญหานิดหน่อยนะครับก็มาเริ่มกับ กิจกรรมจัดกิจกรรมต่อเลยแล้วกันนะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมขออนุญาตไหลเบ็ดห้า สักสามสิบไม้นะครับอันนี้เป็นยูทอันนี้เป็นยูทใหม่นะครับที่เขาไม่เคยเล่นนะครับเออเดี๋ยวผมจะสลับกันไปนะครับว่าผมจะเอายูทใหม่ยูทเก่าผสมกันนะครับเออสำหรับคนที่ได้กิจกรรมนะเอออันนี้กิจกรรมนะครับจัดอันนี้คือยูทที่จัดกิจกรรมที่ผมจัดกิจกรรมขึ้นครั้งที่สองนะก็ผมจะเอายูทใหม่ยูทเก่าสลับกันไปนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนดูว่ายุทธใหม่ยุทธใหม่ยุทธเก่ามันก็แตกเหมือนกันได้นะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมขออนุญาตกดเลยดีกว่านะครับเออเปิดเทอร์โบด้วยสามสิบไม้แล้วเปิดเทอร์โบดูซิว่าวันนี้มันจะแตกรอดแตกกล้านให้ผมไหมครับเออแบบชิวๆที่นิวยอร์กไปก่อนนะ ก็ ต้อนรับวันสงกรานต์เลยนะครับทุกคนแตกต้อนรับวันสงกรานต์จะได้มีเงินไปเที่ยวนะครับแค่นั้นเลยนะเออสวยหลายสวยมากน้อง โอเคถือว่าน้องทำดีน้อง เออผมบอกเลยนะครับ Wild Wild Bandito นะครับเป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นเหมือนกันนะครับทุกคนเออ คือตอนนี้ผมบอกเวลาก็ได้นะบอกเวลาก็ได้นะครับตอนนี้อยู่ที่เวลาเก้าโมงแปดนาทีนะครับเก้าโมงแปดนาทีนะทุกคนก็ดูซิว่าวันนี้ผมจะได้หรือเปล่านะครับดูว่ามันจะไหลดีหรือเปล่าเออแต่ผมบอกเลยว่า เวลาที่ผมทำคลิปเอ่อทำคลิปกิจกรรมอะไรพวกนี้นะครับทุกคนผมบอกเลยว่าเวลาผมมาดีมากเวลาผมมั่นใจมากเพราะผมบอกว่ายอมลงทุนเสียเกิน สามพัน ขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้เงินชัวร์ๆ สองหมื่น นะครับก็ ไหลจริงเรียวจริงเรียวเติร์กนะครับทุกคนก็ใครอยากผมให้ผมไปเล่นเกมไลน์บอกผมได้เดี๋ยวผมจะไปหาเวลาแล้วก็ มาอัดให้เออมาอัดให้ดูนะครับ มาลงให้ดูนะครับก็บอกผมได้เลยนะครับอยากให้ไปเล่นเกมอะไรตะลุยเกมอะไรค่ายไหนนะครับบอกผมได้เลยนะเออหรือว่าใครอยากลองเล่นเองนะครับไปลองเล่นได้นะผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับหากดหาตามก็ได้นะทุกคนบอกเลยว่าถ้าอยากรู้เวลาของมันนะครับผมมีคลิปแล้ว มีคลิปมีคลิปบอกทุกเกมอยู่แล้วว่าเวลาไหนมันมานะครับเวลาไหนมันมาดีเวลาไหนมันมาไม่ค่อยดีนะครับผมมี ผมมีแบบว่าบอกให้ทุกคนหมดแล้วนะครับก็ไป ไปไหลไปสิบต่อ เออ ไหลแบบชิวๆ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องสุกลกายนะครับ ก็ตามนั้นนะทุกคน ก็ใครที่อยากรู้เวลานะครับ เวลาแจกของมันนะทุกคน คลิปผมบอกไปแล้ว คลิปผมบอกไปแล้วหลายคลิปมากนะทุกคน ไปหากดหาดูได้นะครับ เออ ก็ลองไล่ๆดูนะครับ เกมไหนถูกใจทุกคนนะครับ ก็ไปหากดดูได้เลยนะครับ แต่ผมบอกเลยว่า ตอนนี้นะครับ ผู้ติดตามของผมขึ้นร้อยแล้ว ช่องสำรองก็สามสิบกว่าคนแล้วนะครับ ก็ ช่องสำรองนะครับ ผมอยากให้ช่องสำรองนะ ถึงห้าสิบกว่าคนนะครับ ประมาณห้าสิบคนนะ แล้วก็ช่องสำรองก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ผมบอกเลยกิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมครั้งที่สามนะที่ผม อุ๊ย เข้าฟรี สวยน้อง ที่ผมอยากให้ผู้ติดตามเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะได้เช็คว่าทุกคนสนใจในจัดกิจกรรมที่ผมจะจัดขึ้นไหม เออ เพราะกิจกรรมหน้านะครับ กิจกรรมหน้านะ เงิน สามหมื่น นะ ทุกคนไม่ได้น้อยๆนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะ ก็ผมอยากจะรู้ไงว่า เสียงตอบรับจากทุกคนนะครับ ว่าสนใจในกิจกรรมที่ผมจะจัดหรือเปล่านะ เออ ว่าสนใจในกิจกรรมที่ผมจะจัดหรือเปล่า ก็กิจกรรมไม่มีอะไรมากครับทุกคน ก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ หนึ่งนะครับ ติดตามช่องหลักช่องสำรอง สอง สมัครยูท สมัครยูทไว้รอนะครับ หรือว่าใครจะไปหากดลองเล่นดูก่อนได้นะครับ เป็นยูทเก่ายูทใหม่ได้หมดเลยนะครับ ยูทเก่ายูทใหม่ได้หมดเลย ไม่ต้องแบบว่า เออ ไม่ต้อง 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 ไม่ต้องจำเป็นว่าจะเป็นยูทใหม่นะครับ ยูทเก่ายูทใหม่ได้หมดนะครับ เพราะ เพราะเวลาที่มันจะแตกนะ มันอยู่ที่เวลาของเกมนะครับ มันไม่ใช่อยู่ที่ยูทนะ ผมบอกเลยนะ ทุกเว็บเป็นอย่างนี้หมดนะครับทุกคน มันอยู่ที่เวลาของเกมนะครับ แล้วก็อยู่ที่ว่าเกมนั้นมันจะแจกไหม เออ ไม่ใช่ว่าคุณจะไปหวังพึ่งแต่ยูทใหม่ ยูทใหม่ ยูทใหม่อย่างเดียวไม่ได้นะครับทุกคน ต้องหวังพึ่งเวลาแล้วก็สูตรของที่เรามีด้วย เออ ก็เวลาเล่นนะครับ ผมไม่ ไม่ ไม่ ไม่เกี่ยงเลยว่า ไม่เกี่ยงเลยว่า เอ้ย เป็นยุทธ ยุทธ ยุทธเก่า ยังไงก็ไม่แตก ยังไงเขาก็จะเอา ไม่นะครับทุกคน ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ที่ผมสัมผัสมานะครับ ตั้งแต่ที่ผมสัมผัสมานะ อุ้ยเข้าฟรีแล้วผมต้องขยับเป็ด เข้าฟรีแล้วผมต้องขยับเป็ด ตั้งที่ผมสัมผัสมานะครับ หลายๆเว็บจนมาเจอเว็บนี้นะครับทุกคน ก็ตามนั้นนะครับ จะเป็นยุทธใหม่ยุทธเก่าก็แจกเหมือนเดิมนะครับ ไม่จำเป็นว่า อุ้ยไอเชี่ยแตกหลายชิว ไม่จำเป็นว่าจะเป็นยุทธใหม่อย่างเดียวที่จะแตกนะครับ ก็ตามที่ผมบอกนะ step การเล่นนะครับ มันไม่มีอะไรมากครับคุณ step การเล่นมันไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ก็คือว่าทุกคนนะครับ ถ้าวันนี้เล่นได้นะครับ พักไปเลยสามวันนะครับ พักไปเลยสามวันแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่นะ เออ ฝากเท่าไหร่ก็ได้ แต่ผมบอกเลยว่าทุกคนต้องเล่นเวลาเดิมนะ เล่นเวลาเดิม เล่นเกมเดิม แค่นั้นแหละ ถ้าทุกคนอยากแตกนะ อยากแตกเหมือนที่ที่แตก ที่แตกมา ต้องเล่นที่เวลาเดิม ถ้า ถ้าใครเจอเวลาแตกมาแล้วต้องเล่นเวลาเดิมนะครับ แล้วก็ เล่นยูทเดิมนี่แหละ เล่นเวลาเดิม bet เท่าเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด ผมบอกเลยว่าสูตรนี้นะครับ ผมใช้ ผมใช้มานะครับ สูตรนี้ผมใช้มาก็คือว่า โอเคเลย จากที่สัมผัสมานะครับ หลายๆเว็บ แค่นั้นน่ะทุกคน แต่ถ้าเอาความชัวร์นะ เอาความชัวร์จากที่บอกว่าผมสัมผัสมาจริงๆนะครับ ก็คือว่า เว็บนี้แหละ เวลา ถ้าผมพักไปสามวัน ผมมาเล่นเวลาเดิม ผมมาเล่นเวลาเดิมนะครับ แตกเหมือนเดิม เออ แต่ แต่คือว่า ผมมาต้องอัดคลิปใช่ไหม ผม ผมก็ ต้องอัดคลิปให้ทุกคนดู ก็คือว่าผมไม่สามารถจะเล่นเกมเดิมได้ เออ ภายในสามวันผมไม่สามารถจะเล่นเกมเดิมได้ เพราะแบบว่ากูทุกคนเบื่อนะครับ ว่าทำไมเล่นแต่เกมนี้นะ ผมก็อยากจะ เออ เปลี่ยนเกม ลอง ลองเปลี่ยนเกมเล่นดูบ้าง เออ ผมก็เลยแบบว่าต้องยอมเสียทุนของผมนะครับ เพื่อที่จะหาเวลาให้ทุกคนนะทุกคน เออ ก็ตามนั้นนะทุกคนไปหากฎ หากฎอย่างนี้เลยตามสูตรที่ผมบอก จ้าบหลายเด้อ ผมบอกแค่นี้แหละ จ้าบหลายเด้อ ไป ไหลชิวๆ สองหมื่นยังไงผม ผมสามารถกด bet ร้อยแล้วผมวางแบบว่ากด ห้าสิบไม้อย่างเงี้ย ผมสามารถกอดอกรอให้มันถึง สองหมื่นเลย เพราะอะไรรู้ป่ะทุกคน ผมมั่นใจเวลามันมาก เออ ผมมั่นใจเวลามันมาก ไหลอย่างดี ไหลอย่างดี เราไม่ต้องตกใจ ถ้ามันไหลชิวแบบเมื่อกี้ เราปล่อยไปก่อน อุ๊ย เข้าฟรี ขยับ bet bet มาปุ๊บเข้าฟรี อย่างที่ผมบอกนะครับทุกคนก็คือการขยับ bet นี่แหละ เป็นส่วนสำคัญในการเล่นสล็อตอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ทุกคนแตกร้อยแตกล้าน ที่จะทำให้ทุกคนนะครับ มีงบในการเล่น อุ๊ย เข้าฟรีไหม ฟรีไหม แตกในหรือเปล่า แตกในไหม แตกในไหมน้อง เกือบแตกใน ไหลชิวสองพันไอ้เชี่ย ทุกคนดูนะครับ อุ๊ย คูณเจ็ดแล้ว คูณเจ็ดแล้ว ก็สูตร สูตรนี้นะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งสำคัญนะครับ ที่จะให้ทุกคนนะครับ มีเงินในการเล่นแบบว่ามีทุนในการเล่นแบบว่าจังหนับจังหนับนะ แต่บายนี้ผมบอกเลยว่า น่าจะได้ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ผมให้เลย สองหมื่นเจ็ดพัน ผมให้ ผมบอกเลยว่าผมไม่มีกั๊กนะครับว่า เอ้ย อันนี้มันเกินแล้วผมจะแบบว่าเล่นให้เสีย คือได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะครับ ได้เท่าไหนเท่านั้น แต่ผมไม่อยากให้เกิน เกินไปมากเกินนะครับ ก็คือว่า คือผมไม่อยากให้แบบว่ายังไงอะให้มันเกินไปมากกว่าคนอื่นเยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ทุกคนจะเอามาพูดกันว่า เฮ้ยผมลำเอียงหรือเปล่า ทำไม ทำไมคนนี้ได้น้อย ทำไมคนนี้ได้แบบว่าได้เยอะ อะไรอย่างงี้ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะ มันอยู่ที่เกม เนี่ยอย่างเงี้ย มันเข้าฟรี เห็นไหมดูมันหลายหมื่นห้าทุกคน หลายหมื่นห้าผมจะบังคับได้ไงว่า เอ้ยอย่าแตก อย่าแตก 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 มันไม่ได้นะครับทุกคน เพราะแบบว่ามันเป็นเกมของมันจริงๆนะ ดูดิ ดูมันไหลเห็นปะ สามหมื่นชัวร์ สามหมื่นนะว่าแล้วเห็นไหมผมไม่สามารถบังคับได้นะครับว่าเอ้ยพอแล้วถึงสองหมื่นพอไอเชื่อไม้เดียวสองหมื่นเชื่อไหลชิวจัดไหลชิวไหลชิวเกินเชื่อไหลชิวเกินทุกคนโหดูแม่งไหลดิคูณยี่สิบสามอะเนี่ยเข้าดอกหนึ่งแตกแตกสี่หมื่นได้ผมบอกเลยไม่เข้าเรียบร้อยคูณยี่สิบสามสุดสุดโอเคก็พอแล้วดีกว่าพอแล้วเดี๋ยวมันจะเกินไปมากกว่านี้นะครับทุกคนเดี๋ยวมันจะเกินไปมากกว่านี้ก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนี่ยสูตรผมก็บอกพยายามบอกทุกคนนะเพื่อที่แบบว่าจะได้เป็นสูตรในเป็นแนวทางในการเล่นนะครับก็นั่นแหละทุกคนใครที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะใครที่อยากเล่นตามนะผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับหากดหาตามได้นะครับตามได้เลยเวลาอ่ะผมบอกเวลาใหม่เก้าโมงสิบหกนะครับตอนนี้เก้าโมงสิบหกก็ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ